เอาละครับ ก็หลังจากที่ใช้เวลากันหลายชั่วโมงในการพิมพ์ อุปกรณ์ แม่พิมพ์ นี่ เราก็ได้ ดังนี้แล้วนะครับ ทั้งหมด สี่ part นะครับ อ่าฮะ นี่ ก็ผมออกแบบมาเพื่อที่จะเอามาทำเป็น กระถางต้นไม้นะครับ นี่คือแม่พิมพ์ที่ผมออกแบบไว้ นี่ ไอตัวนี้ใช้เวลาพิมพ์ไปประมาณ เจ็ดชั่วโมงป่าวะ ไม่ถึงหรอกมั้ง อ่ะฮะ นี่ตัวนี้ ไม่รู้ว่าจะดูกันออกหรือเปล่านะ อือฮึ ปึ๊บ แล้วนี่ก็เป็นผนังสองข้าง อันนี้ก็เป็นฝาครอบ ล็อกข้างบนอีกทีหนึ่ง อ่ะฮะ เราก็จะเอานี้ ใส่เข้าไปในนี้ ในช่อง เพราะว่าผมทำตัวกั้นตรงนี้เอาไว้เห็นไหม ตัวกั้น อ่ะฮะ ผมก็จะใส่ข้างนี้เข้าไป นี่ นี่ เราก็ประกอบเข้าไป คือตอนที่ผมออกแบบไว้เนี่ย คือผม ออกแบบไว้แบบฟิตเลยไง คือไม่ได้เผื่อแบบ เผื่อให้มันแบบหลวมๆนิดนึงตอนใส่อะไรเงี้ย มันก็เลยอาจจะใส่ยากนิดนึงในช่วงแรกนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ เอาไปลองใช้ดูเลยอย่างเงี้ย นี่ครับ นี่ อืม ใส่เข้าไป ประกอบเรียบร้อย นะ อืม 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 ประกอบให้มันเท่ากัน เห็นไหมมันจะมีแบบช่องว่างอยู่ตรงนี้เห็นไหมฮะ นี่ผมเขียนไว้แล้วว่าในด้านบนด้านล่าง เราได้แบบนี้เสร็จปุ๊บ เราก็เอาตัวนี้ ครอบเข้ามา ล็อกมันไว้อีกทีหนึ่ง อืม เพื่อไม่ให้ตอนที่เราผสมปูนเนี่ย แล้วเทลงไปเนี่ย มันจะได้ไม่ไหลออกข้างนะครับ นี่ มันก็จะไม่ไหลออกข้าง นี่มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ทีนี้เราก็จะเอาผสมปูนแล้วเราก็เทใส่ลงไปในนี้ กรอกใส่ลงไป ไอ้ที่เห็นอยู่ตรงนี้คือพอพอเมื่อปูนมันเทเทจากตรงนี้ใช่ไหม แล้วมันก็เต็มตรงนี้ มันก็ค่อยตึ๊ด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 ขึ้นมา จนถึงขอบนี้ ให้มันถึงขอบนี้ปุ๊บเนี่ย ขอบเนี้ย อันนี้จะสูงกว่า พอถึงขอบนี้เสร็จปุ๊บ พอมันแห้งปุ๊บเนี่ย ไอ้ตรงข้างบนตรงเนี้ย ตรงนี้คือตูด ตูดกระถางต้นไม้ฮะ อ่า พอเราได้มาเรียบร้อยแล้ว เราก็พอมันแห้งปุ๊บ เราก็จะแกะออกมา เราก็จะได้กระถางพร้อมรูเรียบร้อย อ่า ซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมจะให้ดูในเรื่องของ part ชิ้นส่วนต่างๆนะครับ ที่ผมจะเอาไว้ใช้ในการทำเป็นแม่พิมพ์เพื่อหล่อกระถางนะครับผม ไอ้ตัวนี้เป็นกระถางหน้ากว้าง แปด นิ้วนะครับ ไม่ใช่ แปด นิ้ว แปด เซน เออ แปด เซนนี้กว้างคูณยาว เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ แปดคูณแปด เซน แล้วก็สูงอีก แปด เซนนะครับ นี่ประมาณนี้ มีทั้งหมด สี่ ชิ้น อือฮึ แล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ย คลิปหน้าเนี่ยจะเป็นการโชว์ในเรื่องของการทำกระถางเลยอ่ะฮะ นั่นแหละครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้พอ <laughs> เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ